บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 28 เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง พระเจ้าเป็นรากฐานของเรา และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อิสยาห์บทที่ 33 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 6 นะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ 33 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 6 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลายรอคอยพระองค์ ขอทรงเป็นแขนของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกเช้า เป็นความรอดของเราในยามทุกข์ลำบาก เมื่อได้ยินเสียงกัมปนาทชนชาติทั้งหลายหนีไป พระองค์ทรงลุกขึ้น บรรดาประชาชาติก็กระจัดกระจายไป ของที่ริบได้ของเจ้าก็ถูกรวบรวมเหมือนตั๊กแตนไวคลานเก็บรวบรวม คนก็กระโดดตะครุบอย่างตั๊กแตนว้าว่อนโดดตะครุบ พระเจ้าทรงเป็นที่เยินยอเพราะพระองค์ประทับณที่สูง พระองค์จะทรงให้ความยุติธรรมและความชอบธรรมเต็มสิโยน และพระองค์จะทรงเป็นเสถียรภาพแห่งเวลาของเจ้า ทรงเป็นความรอดสติปัญญา และความรู้อันอุดม ความยำเกรงพระเจ้าเป็นทรัพย์สมบัติของเขา คุณผู้ฟังครับ ในภาษาฮิบรูคำว่า เยชูวาแปลว่าความรอด การช่วยให้รอด ช่วยชีวิต ซึ่งเป็นคำสำคัญในพระธรรมอิสยาห์รูปแบบคำนามและคำกริยานี้ปรากฏหลายครั้ง คำนี้ปรากฏในคำอธิษฐานในอิสยาห์บทที่33ข้อที่2ซึ่งกล่าวว่าขอทรงเป็นความรอดของเราในยามทุกข์ลำบาก นอกจากนี้ยังใช้ในข้อที่6เป็นการประกาศถึงพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นความรอดอันอุดม ในหนังสืออธิบายพระธรรมอิสยาห์พระเจ้าทรงช่วยคนบาปให้รอด โดยเลมอนซีออสลันจูเนียร์ เขาสรุปใจความของพระธรรมเล่มนี้ด้วยคำพูดดังนี้ว่า พระเจ้าทรงประกาศแก่เราโดยทางอิสยาห์ว่าทั้งหมดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็น คือทรงช่วยคนบาปให้รอด ทรงเป็นทั้งหมดที่มีค่าต่อคนบาป ทรงเป็นทั้งหมดที่เราต้องการ ความจริงนี้ดียิ่งกว่าที่เรารับรู้และให้คุณค่า ในพระธรรมอิสยาห์บทที่33ข้อ22ตราตรึงความจริงนี้ไว้อย่างดีเลิศว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นตุลาการของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ตรากฎหมายของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของเรา เป็นพระองค์เองที่จะทรงช่วยเราให้รอด คุณผู้ฟังครับ บ้านของเราต้องได้รับการปรับปรุงใหม่ เพราะว่าห้องครัวเริ่มพังและพื้นก็ทรุด หลังจากมีการรื้อถอนบางส่วนออกช่างก็เริ่มขุดรากฐานใหม่ ตอนนี้เองที่มีบางอย่างน่าสนใจ ขณะที่ช่างก่อสร้างขุดลงไป สิ่งที่พลั่วตักขึ้นมามีทั้งจานแตกๆขวดน้ำอัดลมยุคปี 1850 หรือแม้แต่ช้อนส้อม บ้านของเราสร้างบนกองขยะเก่าหรือเปล่านะใครจะรู้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือวิศวกรของเราบอกว่ารากฐานของบ้านเราจะต้องขุดให้ลึกลงอีก ไม่เช่นนั้นผนังบ้านจะมีรอยแตก คุณผู้ฟังครับรากฐานที่ดีจะทำให้บ้านแข็งแรง ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเมื่อศัตรูทำให้คนอิสราเอลหวาดกลัว อิสยาห์อธิษฐานให้พวกเขาเข้มแข็ง แต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้มาจากความกล้าหาญหรือว่าอาวุธ แต่มาจากการก่อร่างสร้างชีวิตขึ้นในพระเจ้า ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์กล่าวว่า พระองค์จะทรงเป็นเสถียรภาพแห่งเวลาของเจ้า ทรงเป็นความรอดสติปัญญา และความรู้อันอุดม นะครับพระเยซูตรัสสิ่งที่คล้ายกันโดยสอนว่าผู้ที่สร้างชีวิตบนพระปัญญาของพระเจ้าจะสามารถต้านทานพายุแห่งชีวิตได้ คุณผู้ฟังครับ สัญญาณชัดเจนที่บ่งชี้ว่ารากฐานของเราต้องการความเอาใจใส่ก็คือ เมื่อรอยร้าวอย่างเช่นความก้าวร้าวการเสพติดหรือปัญหาชีวิตแต่งงานปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเราแสวงหาความปลอดภัยแต่ไม่พบ หรือปฏิบัติตามปัญญาของยุคนี้เพียงอย่างเดียว เราจะอยู่บนพื้นที่ไม่มั่นคง แต่ผู้ที่สร้างชีวิตของตนในพระเจ้าจะได้รับพระกำลังและทรัพย์สมบัติทั้งสิ้นของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า รอยแตกใดในชีวิตของคุณที่อาจเผยให้เห็นรากฐานที่ชำรุด และ รากฐานของคุณเป็นอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้ และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ที่ทรงเป็นรากฐานอันมั่นคงสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ แม้จะต้องเผชิญภัยพิบัติอุปสรรคปัญหาต่างๆแต่ข้าพระองค์ก็สามารถที่จะผ่านไปได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังและเป็นรากฐาน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการ ติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้พบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ในเวลาที่ชีวิตเจอกับสิ่ง ร้ายๆในเวลาที่ฉันลงไปจากทางแสนไกล ในเวลาที่เดียวดายมันไม่เหลือใครใคร ฉันยังมีพระเยซูอยู่ไม่ไกล กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็น เหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม กลับมาหาทางพระองค์ขอฝากชีวิตไว้ จะไม่หันไปทางเดิมนับจากวันนี้ไป กลับมาเดินทางพระองค์ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องการไม่อยากเป็น เหมือนเดิมให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม ให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตรู้พระองค์ทรงช่วยได้เชื่อในความรักที่ทรงไถ่ฉันให้พระเยซูเปลี่ยนชีวิตทุกเวลาและทุกวันฉันขอติดตามยึดมั่นในพระองค์และจะไม่หัน ไปจากทางพระองค์ฉันจะไม่เป็นเหมือนคนเดิม